ทุกคนรู้หรือไม่ ผมเนี่ยมีโปรเจกต์ในการเล่น One Punch Man The Strongest หนึ่งร้อย วันนั่นเองครับท่านผู้ชม เออ และวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในเซิร์ฟ หกสองสี่ เป็นเซิร์ฟที่โคตรใหม่แกะกล่องล่าสุดเลยครับ แล้วยังมีคนใช้ชื่อผมไปก่อนด้วย
เดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่ที่ข้าใช้ชื่อนี้
และเหมือนว่าวันแรกของเซิร์ฟนี้เขาจะแจกไอ้จีโจจิงโจเป็นตัวแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเออดีจังวะเนี่ยหรือที่จริงแล้วเขาแจกกันมานานแล้วแต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้นั่นเองเออผมเนี่ยเลิกเล่นไปตั้งแต่พี่กางิแกได้วางมือจากเซิร์ฟ สิบสอง นั่นเองครับผมเนี่ยก็พักยาวเลยเอาละนั้นเรามาสุ่มตัวแรกดีกว่าสิบใบแรกเนี่ยเราจะได้อะไรครับท่านผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยผมขอตัวอะไรก็ได้ที่มันเนี่ยสามารถแบกต้นเกมเราได้ครับแบบนี้ผมต้องใช้วิชาลับนะครับท่านผู้ชมนมน้าซาเวียสูตรเตสองหม้อใส่ไข่เพียสองใบสองฟองห้าสิบแต่ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูก็อย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยอัดในมือถือเสียงมันอาจจะแหลมเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
มาดิมึงอย่าซีหยอดสุดเดดิ ฮะ เฮ้ยมันสิบโลแรกมันต้องการันตีไม่ใช่หรอ เฮ้ย
ทุกคนก็ดูดิครับเขาเนี่ยสุ่มได้กันเนี่ยอย่างเยอะเลยหรือว่า beta เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเนี่ยช่วยบอกผมได้ไหมครับนั้นรอแป๊บผมไปฟาร์มมาเพิ่มแป๊บหนึ่งรอบสองนี้ไม่ควรแล้วนะครับท่านผู้ชมเออมาลองดิแม่งจะได้อะไรบ้าง
ตัวอะไรก็ได้น้องต้นเกมต้นเกมไป ไปครับไม่ตรงไม่ตรงดูครับ
อ้าวไอชิบหายกูสุ่มผิดตู้อันนี้มันตู้ตัวเหลืองนี่หว่าโทษโทษเอาไหมแต่ก่อนไปสุ่มเนี่ยก็ขอซื้อสแน็คแจ็คติดไม้ติดมือไปสักสี่อันก่อนละกันครับท่านผู้ชมเออ
ไอ้แร่สาธุสาธุขอละขอละ กดข้ามไปเลยแล้วกันครับ วัดไปเลยอะรอบนี้ ออกเถอะเออ
ไม่เพียงแต่ฟังก์ชันทางกายภาพแม้แต่จิตวิญญาณแห่ง
อ่ะตัวเฮียอะไรวะ เอ้ยเฮ้ย โจซีลูกพ่อ
นั้นเนี่ยขออีกสักตัวได้ไหมครับน้องทัตสึมากิหรือน้องไซตามะหัวโล้นๆเดี๋ยวใส่บาตรไปให้พรุ่งนี้มาเถอะพุทโธธัมโมสังโฆปิยะนะโมสังโฆสังโฆพุทธาทายะมะ พอไม่เป็นไรครับนั้นเราไปอัพไอ้ลูกรักของผมเนี่ยให้มันเนี่ยสามารถแบกทีมเราได้ก่อนดีกว่าและผมก็ไม่คาดคิดนะครับว่าการที่ผมเนี่ยผ่านด่านที่ห้าเนี่ยมันจะแจกไอ้เจนอน เอส เอส อาร์ บวกไอชิบหายกูคิดถึงตอนที่พี่กายงินเนี่ยสุ่มมาเนี่ยกว่าจะได้เสียเป็นหมื่นเป็นแสนเลยครับท่านผู้ชมเออยุคนี้เนี่ยมันแจกฟรีขนาดนั้นเหรอวะไหนๆก็จะมีกฎที่บอกว่าห้ามรีไอดีนั้นนั้นผมขออนุญาตเติมยัดตรงนี้เนี่ยให้มันไปก่อนแล้วกันครับอย่างน้อยเนี่ย มันก็จะได้เล่นง่ายสักหนึ่งส่วนสามก็แล้วกันอันที่จริงแล้วผมบ้าหีครับผมแค่เห็น skin สวยเฉย เอาล่ะถ้างั้นใส่กรอบให้มันเหมือนแบบ luxury หน่อยแล้วกันครับท่านผู้ชมเออ แล้วเหมือนว่าเราเติมเจ็ดแบงค์เนี่ยมันจะได้เศษจีนอนด้วยนะครับแบบนี้นี่ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ งั้นเราขอสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันเออภาษาไปฟาร์มมาได้ มาไอซาตามะหัวโล้นไอซัด มาเถอะลูกเนี้ยลูกเนี้ยลูกเนี้ยทองทองอุ้ย นี่ไงบอกแล้วทองแล้วน้องเออ ทัตสึมากิ วี สอง ทัตสึมากิ ยังเตรียมเรียนพิเศษโอ้โหไอติ๋มไอดิก โป้ไอ้ควายแต่ก็ยังดีนะครับเราเนี่ยได้คอมันซึ่งคอน้องเนี่ยก็โกงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้กันว่ามันยังจะโกงอยู่หรือเปล่าเด็กน้อยเนี่ยก็ดีเว้ยเต็มสิบให้ร้อยมีน้อยให้ศูนย์อย่างน้อยก็ไม่พูดมากนะเพลงครับจัดไปที่หนึ่งดาวเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ต้นเกมเนี่ยหาไม่ได้ง่ายนะครับมันมีแค่ผมคนเดียวนั่นแหละในเซิร์ฟนี้เนี่ยที่เนี่ยจะเปิดหนึ่งดาวเนี่ยคนแรกของเซิร์ฟนั่นเอง
โคตรโม้ไอ้เหี้ย
แล้วเราเนี่ยลองไปลองใน arena กันดีกว่าครับ
จะติดคาไปที่อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนโดดโดดมาจังหวะที่สองหมื่นต้องมีสองหมื่นละขี่ขี่มาสองหมื่น หมื่นเก้าเฮีย limit แค่นี้เหรอวะ กาก
ต้องเอาไว้ในใจนะครับทุกคนว่าเซิร์ฟมันเนี่ยเพิ่งเปิดได้แค่สองชั่วโมงเองเออมันแรงได้เท่านี้แล้วก็ถือว่าโหดแล้วครับสำหรับผม หรือมันกากวะเอาดี
มาตาวท้าย มาแบบนี้แหละมีห้าตัวแบบนี้ต้องมีสองหมื่น up บวกคอจากพาเด็กและจีนอนผมเนี่ยเปิดก่อนอีกแล้วครับทุกผู้ชมเออระเบิดปืนจากกล ตุ้ม กากกว่าเดิมไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายด้วย และเหมือนว่าเข้ามากิวครั้งนี้เราจะได้พิชิตกิวด้วยนะครับทุกผู้ชมเออ แต่จาติครับผมเปิดไปที่จักรพรรดิเด็กแล้วจักรพรรดิเด็กได้เปิดติแล้วโลเขียวระบาดติดที่หรือเปล่าครับ อีเด็กเหี้ย ไม่เป็นไรครับทุกผู้ชมเพราะว่าเลือดมันเนี่ยหลายแสนล้านเพราะตอนนี้เนี่ยเราแค่เวลยี่สิบกว่าหรือเวลสิบนี่เองนะครับผู้ชมเออ ทำได้ เจ็ดหมื่นสองพัน damage ก็ถือว่าสุดแล้วครับ
แบบนี้เนี่ยมันต้องสุ่มตีเผลอท่านผู้ชมเออเชื่อผมรับรองได้แน่ สาม สอง หนึ่ง และ ทัตสึมากิ วี สอง จะออกแบบ Ford Ranger Raptor ออกมาหา หลังจากที่ผมเนี่ยไปอัพมาจำนวนมากพลังผมเนี่ยก็เพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยครับแต่สรุปเนี่ย มันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกไอ้เหี้ยโคตรน้อย ปกติเนี่ยมันต้อง top สิบได้เลยแล้วมั้งไอ้เหี้ยเกม bug หรือเปล่าเนี่ย ใครเขาเนี่ยแหกขี้หูแหกขี้ตาเนี่ยมาเล่นก่อนผมได้ไงวะผมว่าผมเนี่ยเร็วสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าชวนคนดูพูดนี่แหละแบบนี้มันต้องตีเผลอลักหลับลักหลับมาซีหมอสูตรห่อซีหยอสองห่อใส่ไข่ สามสองหนึ่งทัตสึมากิ วี ทู วี ทรี วี โฟร์ วี ไฟว์ วี ซิก นี่ไงไอ้เหี้ยมาจริง ตัวตัวปรับปรับโหลดแบบนี้น่าใช่ใช่แน่ เรียนเสร็จมึงจะเรียนนำพี่อะไรหลายรอบมึงไม่ไปเรียนวันปิดเทอมวะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไอชิบหายทุกคนมันไม่ใช่ beta ของไอ้นี่ไม่ใช่หรอแม่งมาสองตัวเลยแบบนี้ต้องไปซัดไข่ไอ้เหี้ยโซดิกให้มันหายอาถรรพ์หน่อยละกันทุกคนแม่ง แต่ก็ดีนะครับผมได้มาเนี่ยผมก็ไปอัพมันเนี่ยจนขึ้นมาที่อันดับ เก้าสิบห้า ของ top เซิร์ฟนั่นเองเอออย่างน้อยก็อยู่ top เซิร์ฟอะอย่างน้อยก็มั่นหน้ามั่นใจนั้นขอซัดหน่อยแล้วกันว่าจะเก่งสักเท่าไหร่นะเคียวแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนทัศมจิของเขาเนี่ยทัศมจิอะไรอะทัศมกิของเขาเนี่ยจะหว่านปุ๋ยใส่ตัวผมนะครับแล้วโดนไปเนี่ยหายสามตัวแถวหลังไอชิบหายแล้ววานเมล็ดปุ๋ยไว้แถวหน้าแบบนี้เนี่ยทีมกูเนี่ยขาดออกซิเจนตายกันทีตัวแบบ tic tac toe กันเลยดิวะไอเย็ดไม่ นั้นผมขออนุญาตจัดการ์ด อี เอ็กซ์ พี หรือการ์ดข้ามโฆษณาเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวช่วยอย่างน้อยแล้วกันครับแล้วก็น้องฟูกิร่างโคตรตื่นโคตรอะไรโคตรตื่นทำโคตรร้ายแรงแล้วกันครับแล้วจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการไปใส่กรอบเนี่ยให้มันเหมือนแบบ luxury ดูมีสไตล์แล้วกันแล้วก็ใส่ของม่วงไปหนึ่งชิ้น โคตรโหดแล้วพลังของผมเนี่ยเด้งโคตรเยอะเพียงแค่ของม่วงหนึ่งชิ้นเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นที่ top ยี่สิบ ของเซิร์ฟได้เลยนะครับท่านผู้ชมอีกรอบนึง เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แม่งอะไอ้เหี้ยอีมโกะเดี๋ยวกูตบขอรอบนี้แหละ เอส เอส อาร์ เอามาหาแม่มึงตั๊กแตนนำข้าวรอบนี้สิบครั้งท่านผู้ชมมาครับ ขออนุญาตนั่งสมาธิครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตใส่เพลงธรรมะนะเผื่อมันจะจะไม่ได้มีดวงขึ้น ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเอาตาลปัดฟาดแม่งเลยไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วทุกคนรู้ไหมครับที่ผมสุ่มไปตะกี้เนี่ยมันเป็นตั๋วม่วงทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตั๋วม่วงเนี่ยมันมีโอกาสเนี่ยที่จะออก เอส เอส อาร์ เนี่ยเยอะกว่าพวกตั๋วทั้งหมดเลยแต่ประเด็นคือมันไม่ได้นั่นเองครับท่านผู้ชมแม่งโคตรเกลือแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้น้องจักรพรรดิเด็กฟูบุกิแล้วก็ไอหัวโขนของเราเนี่ยมาอุดช่องโหว่ที่มันเนี่ยขาดไปได้นั่นเองเอออย่างน้อยผมก็ไม่เกลือแล้ววะแล้ววันที่สองเนี่ยผมจะไล่ตบไอ้พวก top เซิร์ฟเนี่ยใครที่ว่าเจ๋งๆเนี่ยมาท้าดวลกับผมได้นะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้เนี่ยมีโค้ดฟรีที่เอาไว้ใส่กับ One Punch Man เนี่ยล่าสุดได้อยู่นะครับท่านผู้ชมเออผมไปหามาให้แล้วได้อันนึงแล้วตอนนี้เนี่ยผม top ยี่สิบสี่นั่นเอง